ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME_Champion ครับทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับผมปิยพงษ์ เคนวายครับนั่งทำหน้าที่ในช่วงเวลานี้เช่นเคยนะฮะเจอกันในจันทร์ถึงศุกร์นะฮะส่วนพร้อมกันบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเรียนอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นประมาณ 1 นาฬิกานั่นเองนะครับสำหรับรายการ SME_Champion ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ SME ไทยนะครับวันนี้มีน้องพาร์ทไทม์นะครับมาร่วมทำหน้าที่ควบคุมเสียงและก็ต่อสัญญาณโทรศัพท์ให้กับเราด้วยภายในห้องส่งน้องแก้มและก็น้องต้องนั่นเองเราไม่ได้จำชื่อจริงกันแล้วนะ <laughs> จำแต่ชื่อเล่นกันอ่ะไม่เป็นไรก็เป็นน้องฝึกประสบการณ์นะครับที่จะเรียนรู้ในเรื่องของงานด้านวิทยุกระจายเสียงด้วยต้องบอกว่าขอบคุณนะฮะที่น้องๆให้ความสนใจในงานวิทยุกระจายเสียงของเราในช่วงนี้ด้วยนะฮะ2ช่วงรายการด้วยกันนะฮะช่วงแรกคุยกันกับอาจารย์ดร.อุดมธิปกแน่นอนประเด็นร้อนในวันนี้นั่นคือเรื่องของคนละครึ่งและโครงการเราชนะต้องบอกว่าใครจะได้สิทธิ์บ้างแล้วจะต้องทำอย่างไรต้องลุ้นกันขนาดไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันกับอาจารย์ของเราเลยในตอนนี้เลยนะฮะต้อนรับอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตรครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมเมื่อเช้า10นาทีโอ้โหนะฮะ
ครับ
1.3 ล้านกว่าคนนะฮะที่จะต้องได้สิทธิ์ในการที่จะลงทะเบียนโอ้หมดไปใน10ภายใน10นาทีก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า14วันใช้จริงหรือเปล่าได้ใช้กันไหมนะฮะแต่ผมว่าน่าจะตกหล่นน่าจะน้อยนะฮะในรอบนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็ผมก็ถือว่า คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เป็นการให้โบนัสอ่ะ
<laughs> ครับ
คุณปิยพงศ์
ครับ
นะครับเพราะว่า แทบจะไม่มีเงื่อนไขเลยนะ
อืม
คนที่ใช้คนละครึ่งนะ
ครับ
ยกเว้นว่าคุณห้ามคนที่ใช้คนละครึ่งเนี่ย ห้ามไปใช้
เรา
อะไรอ่ะ
ชอบดีมีคืน
ช็อปดีมีคืน
อืมครับ
เพราะช็อปดีมีคืนแปลว่าคุณมีตังค์เยอะ
อืมคือเหมือนใช้
คุณถึงมีสิทธิ์ที่จะไปช็อป
คือใช้มาแล้วก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมอาจารย์พอใช้โครงการนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ตัดใน
ใช่ใช่
คนละครึ่งรอบนี้กันไปก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คนไปโฟกัสเรื่องเราชนะมากกว่า
อืมใช่ครับอาจารย์
พอเราชนะเนี่ยให้ วงเงินเนี่ยประมาณ 7,000 บาทต่อคน
ครับ
ถูกไหมฮะคุณปิยพงศ์แล้วก็
ครับ ครับ
ให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ31ล้านคนกว่าๆใช้เงินประมาณ
อืม
200,000 กว่าล้าน นะครับคุณเปียพงศ์แล้วก็
ครับ ครับ
ถามว่าแล้วผลของการใช้มันจะเป็นยังไง สามกลุ่มเอาสามกลุ่มก่อน
อืม
สามกลุ่มเนี่ยที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยคือคนที่ใช้อยู่ในกลุ่มที่ ใช้ บัตรสวัสดิการคนจน
อืม
นะครับคนบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อยอย่าใช้คำว่าคนจนแล้วกันผู้มีรายได้น้อย
ครับ
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่ใช้เป๋าตังค์
อืม
นะครับอยู่แล้วแล้วก็กลุ่มนี้ จะต้อง ไม่มีเงินฝากเกินเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ 50,000หรือ500,000 ใช่ไหมฮะ
500,000 500,000 ประมาณเนี้ยผมจำน่าตัวเลขเมื่อเช้าที่นั่งฟังมาครับ
500,000 ครับ แล้วก็กลุ่มแล้วก็พวกที่ ไม่ได้อยู่ใน ประกัน การสังคมตามมาตรา 33นะครับสองกลุ่มนี้แล้วก็ท้ายสุดแล้วก็
ครับ
คนที่สมัครแล้ว
ไม่เป็น ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย
ไม่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
<laughs>
คุณเปียคงอดไหมอด
อด <chuckles> ประกันสังคมนี่ก็คือไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็กลุ่มนี้ สิ่งที่ผม อยากแล้วก็รัฐจะเอาเงินเข้าเป๋าตังค์ให้สัปดาห์ละพัน ใช่ไหมฮะสัปดาห์ละพันแล้วก็ให้ใช้ นะครับแล้วก็ใช้ในห้ามใช้กับร้าน หรือบริษัทที่เป็นนิติบุคคล
อืม
นะครับห้ามใช้พวกซื้อเหล้ายาปลาปิ้งห้ามใช้อะไรเงี้ย เขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาในแง่ของการห้ามใช้ สังเกตว่าเงิน 200,000 ล้านเนี่ย ข่าวเนี่ยจะกระจายทั้งประเทศ
อืมครับ
นะครับ มากกว่าคนละครึ่ง นะครับเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยคนใช้กันทั้งหมดมันประมาณแค่15 ล้านถูกไหม
อาถูกครับอาจารย์ครับ
เบียร์พง ประมาณ15 ล้านแต่นี่31 ล้าน แล้วก็ในแง่ของจำนวนเงินเนี่ย มากกว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยใช้ รวมแล้วก็คือประมาณ 3,500 ถูกไหมคุณเปียพงศ์
3,500 6 3,500นี่6เดือนเลยนะอาจารย์
6 เดือนถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้
<chuckles> แต่บางคนนี่หมดตั้งแต่ 3เดือนแรก <chuckles>
<laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองก็คือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยสำหรับเรานะก็ต้องบอกว่าผู้ประกอบการ SME เนี่ย ที่เป็นรายไมโคร นะครับกับ S ซึ่งไมโครเนี่ยส่วนใหญ่ไม่จดทะเบียน
อืม
ถูกไหมคุณเปียพงศ์
ครับ ครับ
S ส่วนใหญ่ไม่จดทะเบียน แต่ M เนี่ยจดทะเบียนเกือบทั้งหมดละ
อืม
นะครับ ผู้ประกอบการ SME เนี่ย3 ล้านกว่า รายเนี่ย จดทะเบียนแค่ประมาณ1 ล้านรายครับคุณเปียพงศ์ แปลว่าได้ประโยชน์เนี่ยประมาณ2 ล้านกว่ารายนะ
อืม
เราไม่พูดถึงหาบเร่แผงลอยด้วยนะคุณเปียพงศ์
ครับ
ถ้าหาบเร่แผงลอยรวมพวกนี้เนี่ย นะครับ เคยมีการแล้วก็ผู้ประกอบการอาชีพอิสระเนี่ยสสวเคยบอกว่าตัวเลขน่าจะถึงประมาณ7 ล้านราย
อืม
แปลว่า7 ล้านหัก100,000ที่เป็นนิติบุคคลหัก1 ล้านที่เป็นนิติบุคคลเนี่ย6 ล้านรายจะได้ประโยชน์
ครับ
ถูกไหมคุณปิยพงษ์6 ล้านรายที่จะได้ประโยชน์เนี่ย ไปช่วงชิงเงิน ประมาณ201 ล้านใช่ไหม
อืม
ก็คือ201 ล้านก็พูดง่ายก็คือว่าแต่ละรายเนี่ย นะครับอาจจะได้ประมาณสัก30,000 กว่าบาท ผมกำลังคิดถึงผู้ประกอบการนะผมไม่ได้คิดในมุมของตัวผู้บริโภคนะคุณปิยพงษ์
ครับ ครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยแต่ละรายเนี่ย นะครับ รายเล็กรายน้อยนะที่ไม่จดทะเบียนอ่ะ
อืม
ประมาณ6 ล้านรายเนี่ย
ครับ
นะครับน่าจะได้ประมาณสัก 35,000 ต่อรายอ่ะคุณปิยพงษ์
อืม
เวลาเงินมันไหลนะ
ครับ
ไหลไปที่ผู้บริโภคก่อนใช่ไหม31 ล้านราย31 ล้านคนใช่ไหมผู้บริโภค31 ล้านคนเนี่ยรวมเงินเป็น21 ล้าน201 ล้าน ล้าน201 ล้าน201 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นหารด้วย6 ล้าน รายก็คือประมาณสัก35,000 บาท ต่อผู้ประกอบการหนึ่งราย บางคนอาจจะได้มากกว่านั้นถูกไหมคุณปิยพงษ์
อืม ครับ
บางคนอาจจะได้น้อยกว่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่า เป็นเกมที่ ผู้ประกอบการต้องคิดล่ะ เนาะเฮ้ยคุณจะทำไงให้คุณได้เงินมาเนี่ย มากกว่า 35,000
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ขั้นต่ำควรได้ 35,000 แต่ทำให้ได้มากกว่า 35,000 ได้ไหม
อืม
อันนี้เป็นโจทย์ นี้ โจทย์แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องกลับมาคิดว่าอันแรกเลย คุณเป็นผู้ประกอบการอยู่ในพื้นที่ไหน ใช่ไหม ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่สมมติว่าผมอยู่ในจังหวัด แม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยคุณปิยพงษ์
ครับ
คำถามคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีคนได้สิทธิ์ เราชนะสักกี่คน
อืม ในช่วง2เดือนนี้นะอาจารย์เพราะเราต้องมองว่า2เดือนนี้นะ
ใช่ไหม
<chuckles> เพราะหนึ่งคือคนยังไม่เดินทางกันอา
ถูกไหม
เนี่ย
คนอาจจะยังไม่เดินทางกันไม่มีกี่คนเราจะรู้อะไรอ่ะว่า
อา อา
ลูกค้าเราจะมีกี่ราย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าไปเช็คได้นะคุณปิยพงษ์
อืม
ว่าคนที่ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ขายในโครงการคนละครึ่งอ่ะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีกี่คนเรารู้นะ
อืม
มันมีเว็บให้เช็คเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้คู่แข่งของเราในจังหวัด แม่ฮ่องสอนด้วยถูกไหมคุณเบียร์พงศ์
ครับครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะ วางแผนได้ไว้เราจะทำยังไงให้คนในพื้นที่รู้จักแล้วก็มาซื้อสินค้าหรือซื้อบริการจากเรานะฮะคุณปิยพงศ์
อืมครับครับก็ผมมีการที่จะให้เงินเป็นรายสัปดาห์กันด้วยเดี๋ยวเรามาอัปเดตในรายละเอียดในประเด็นอื่นเพิ่มเติมกันไปนี่ก็เป็นเหมือนเป็นช่วงแบบว่าโอ้กำลังตื่นตาตื่นใจวันนี้นะครับโอ้โฮหลายประเด็นกันมากเลยทั้งคนละครึ่งทั้งเราชนะชนะจะต้องทำยังไงต่อแบบไหนแล้วร้านค้าต้องลงทะเบียนไหมเพราะเหมือนคุ้นๆว่าจะต้องลงทะเบียนกันด้วยนะมีอะไรเพิ่มเติมอีก <laughs>
นะฮะ ได้ ครับผม ร้านค้าไม่ยากแล้วเพราะร้านค้าเนี่ยตัว ผู้ประกอบตัวธนาคารกรุงไทยเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
อาครับ
ส่วนหนึ่งนะครับจาก ก็จากไอ้นี่ไงจากคนละครึ่งไง
อืมที่เป็นเป๋าตุงที่แบบแอปเป๋าตุงเขา
เพราะฉะนั้นคนที่เขา เป๋าตุง
ครับ
เป๋าตุงเป๋าตังเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็โอนย้ายมาได้เลย
อืมครับ
แต่เขาจะเปิดสิทธิ์ให้คนใหม่ไงคุณปิยพงศ์
อา เดี๋ยวต้องมาติดตามกันอ้าวเดี๋ยวมาคำแนะนำเพิ่มเติมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเก็บโอกาสตรงนี้ให้ได้เพราะว่าโครงการดีๆตรงไหนเนี่ยเราก็พยายามเน้นย้ำตลอดว่า
นะครับ
ผู้บริโภคอยู่ตรงไหนเราต้องรีบไปนะครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองทำธุรกิจอะไรต่างๆมากมายเองเนี่ยต้องรีบไปตรงนั้นเพื่อจะไปหา ลูกค้าของเราด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์ของเราด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ดรอุดมธิปก ไพรเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงหน้าข่าวสารจากทางสมาพันธ์เป็นอย่างไรสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย